มาพี่น้อง ลองแซ่บกับเมนูไข่ปลาแซลมอนน้ำจืดพี่น้อง มาสิพาเฮ็ดเบิ่งว่าสิแซ่บปานใดพี่หานติดใจแท้เพิ่มเกลือเนยนะพี่น้องเนาะเนยเกลือแล้วก็พริกไทยเนาะแล้วก็สิเพิ่ม crème fraîche นะพี่น้องเนาะนี่ crème fraîche เค็มสดสิเฮ็ดกับว่าไข่ปลาปลาทริตแล้วก็สิเอาเข้าตู้อบนะพี่น้องจ๋ามาได้มาเอาเข้าตู้อบบาทนี่เฮ็ดสดๆร้อนๆพี่น้องมาดูกันว่าความแซ่บจะอยู่คงที่ไหมรับรองว่าแซ่บครบเครื่องทุกอย่างนะคะไม่ใส่หมูชูรสก็แซ่บนะคะอาหารฝรั่งแซ่บตลอดค่ะแซ่บได้ทุกที่ที่มีเธอมารอชมอีกพี่น้องเอบรออีกประมาณตอนนี้อบสิบนาทีอบไข่แล้วก็เนยแล้วก็ครีมสดเนาะพี่น้องเนาะรออีกสิบนาทีค่ะพี่น้องตอนตอนนี้กำลังอืมเรียบร้อยแล้วขอจิใส่หยังขอจิใส่ใบกระเทียมเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือใบกระเทียมกระเทียมป่าเด้อพี่น้องจะเฮ็ดเมนูให้ฝรั่งให้เมลานี่ให้พี่หานเนาะกระเทียมพริกไทยแล้วก็เกลือเนาะแต่บัดนี้ก็สิเพิ่มด้วยไข่แซลมอนตอนนี้กำลังอบก่อนโอ้กำลังหอมปาติโทมาเฮ็ดแซ่บปานนี้เมนูพี่หานใส่เบ็ดมาเราต้องทำอาหารให้ผัวแม่นบ่นี่ละผัวคือมันหาบ่ว่าแต่ผัวไทยผัวลาวเนาะพี่น้องเนาะผัวฝรั่งคือกันมันหาเฮามันเฮ็ดเขาก็มันกินพี่น้องเอ้ยนี่ละชีวิตเมียชีวิตเมียชีวิตแม่เป็นจังซี่ผัวหามาเมียบ่เงิดผัวเก่าถิ่มเข้าป่าซะแล้วพี่น้องอ้าวปิดเกือบกับนี่ตู้ปิดแล้วเห็นแต่เกือบข่อยวันนี้สุกแล้วพี่น้องจ๋าสุกแล้วสุกแล้ววันนี้สิเอาออกมาลอยลายเด้ออันนี้เด้อพี่น้องเด้ออันสูตรไข่ เมนูน้ำจืดนะพี่น้อง นี่ ดูไข่ใสๆพี่น้องบัดนี้ก็โรยหน้าบัดนี้ โรยหน้าเลยพี่น้องจ๋า โรยหน้า ไข่สดๆหนึ่งเมนู นี่พี่น้องจ๋า เสร็จเรียบร้อย อันนี้ของพี่หานนะคะ ต่อมาก็เป็นของเมรานี ตอนนี้กำลังร้อนๆได้พี่น้องนะกำลังร้อนๆแตกบ่ได้ กำลังร้อนๆ กินร้อนๆได้โอ้ย เอาออกมาอีกรวยลายจักอัน อันนี้ของเมรานีเด้อ ต่อมาก็เป็นของข่อยเนาะ นี่ค่ะ ไข่ปลา แซลมอน น้ำจืดด้วยทวิต แล้วก็กระเทียมเนาะใบกระเทียมเนาะพี่น้อง ใบกระเทียมนี่ สูตรเมนูหลากหลายได้พี่น้องเห็นปะ ไข่เหมือนของปลอมนะพี่น้อง ไข่นี่ดูเขาสิคะ เป็นอย่างนี้ น้ำลายแตกนะคะ มาเด้อมากินนำกันพี่น้องจ๋า อ่าเพราะว่าความร้อนเขามีเนาะเดี๋ยวก็กระจกมารวยหลายเด้อ นี่ เพราะว่าไข่ต้องกินสดๆมันสิมีวิตามินเนาะพี่น้องเนาะ อ่า เมนูไข่นะคะ ไข่ชัมใบปี นี่ โรยด้วยไข่นะคะ กระเทียมป่าโรยด้วยไข่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ของข่อยเด้อข่อยมักไข่หลาย ว่ามีไข่หมูแดงแต่ว่ากินไข่ปลาแทนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ไข่ปลาสดๆพี่น้อง มาเด้อมาเด้อป่ะนี้ ไข่ปลาสดๆ แซ่บๆ เพิ่มไข่ได้นะคะ มาเด้อมากินนำกันพี่น้องจ๋า เด้อพี่น้องจ๋าเสร็จเรียบร้อย อาหารฝรั่งเด้อ ไข่ปลาเอ่อสมุนน้ำจืดกับ กระเทียมแล้วก็ ไข่ไก่ได้พี่น้องเด้อมาแล้วเมรานี่กำลังจะมากินแซ่บบ่พ่อ